My Singing Monster นะครับ ปล่อย trailer มาใหม่เป็น monster ตัวใหม่เข้ามานะฮะ เรามาดู trailer ก่อนละกันนะครับ trailer ชื่อว่า Fiddle นะฮะ Fantastic Foray นะครับ เป็น trailer ตัวใหม่
Once upon a time, Fiddle embarked on a long journey home to see some old friends.
โอ้เป็นเรื่องเล่า เลย
In the distance appeared a bridge.
เขาอยากกลับบ้าน มาหาเพื่อนเก่านะฮะ Fiddle
Without a care in the world, Fiddle started across the bridge,
กำลังจะข้ามสะพาน
but blocking the way was an upset Bridget,
มี monster ขวางทาง อยู่
who had misplaced its lucky coin.
อ๋อ ตา มหาเหรียญเหรียญ
Fiddle sniffed at the air and was quickly able to find the gold coin
เกาะอยู่ด้านหลัง เจ้า monster เลยเป่าลม
tangled in locks of Bridget's hair.
นะฮะเพื่อตามหาเหรียญ
After wrestling the coin loose
พอเจอเหรียญ แล้วเขาก็ดีใจ
and giving Bridget a rather stylish braid, Fiddle continued the journey into the dense trefoil forest.
ปล่อยให้ Fiddle ผ่าน ไป เดินทางเข้าไปในป่า
Fiddle took many twists and turns, and it seemed like the path kept moving.
เกาะ ไหนเนี่ยเจ้าเห็ด เจ้าเห็ดสองตัว
This leafy labyrinth was no longer fun. Feeling lost, Fiddle decided to use magic beans to call a beanstalk so the monster could see where to go.
เดินหลง ทางนะฮะก็เลยใช้ ใบไม้นะครับในการนำทาง ว่าจะไปทางไหน
The beanstalk burst into the air, carrying Fiddle into the sky.
เถาวัลย์ ก็พาเขาส่งขึ้นไปนะครับ ไปท้องฟ้า
To its surprise, a bigified Platy was also in the clouds and bade it welcome,
แล้วเพื่อนของเขาก็ โผล่ขึ้นมาที่ท้องฟ้าเหมือนกัน
pointing Fiddle in the right direction. Using a gust of wind from Platy, Fiddle quickly jumped off the beanstalk and used its clover as a trusty parachute.
เขาเลย ใช้หมวกใบไม้ของเขานะฮะ ล่องตัวลงมาลอยตัวลง มา
On the way down, Fiddle noticed a commotion. A mysterious egg was falling from the higher plane.
มีไข่ปริศนานะฮะตกลงมา
The courageous Fiddle knew it had to act,
จากท้องฟ้าด้วย
swooping in and catching the egg right before it reached the ground.
ฟิดเดิลก็เลยไปห ยิบมา เพื่อให้ลงมาอย่าง
The mysterious egg thanked Fiddle and promptly returned to its own plane of existence.
ปลอดภัย ไข่ปริศนาก็ ขอบคุณนะฮะ แล้วก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
Finally, the newly pronounced folk hero Fiddle was welcomed by its old friends
อ่าเพื่อนเก่าของฟิดเดิ
and some new ones as well.
ลนะฮะ ก็ต้อนรับฟิดเดิลกลับมา Clover Spell เกิดอะไรขึ้น Cold Island หรือเปล่า หนาวหนาว อ๋อ Colossal อันใหม่ฮะ ที่เกาะ Cold Island Clover Spell เริ่มต้นขึ้นนะฮะ ที่เกาะ Fairy นะครับ ไปเกาะ Fairy เหมือนจะมีหลายเกาะเลยนะเมื่อกี้มีเกาะ Cold Island ด้วยเกาะ Fairy ด้วย เกาะ Amber ด้วยใช่ไหม เปลี่ยนเกาะได้ด้วยครับ Clover Spell มี Colossal อยู่ที่เกาะ Cold Island นะครับ มีหลายอย่างเลย เอาทีละอย่างก่อน โอ้ สวยมาก ใบไม้สวยมาก ก้อนหินเหมือนจะเป็นรูปปั้นนะฮะ ดวงตายังไม่ลืม ยังมีความเป็น fairy อยู่นะฮะ เป็นกิ่งอันนี้เรืองแสง เจ้าตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ นั่งขวางทาง ตามหาเหรียญที่หายไป ส่วนตัวใหม่ Fiddle นี่เล่นไวโอลินนะฮะ สองร้อยยี่สิบห้า diamond มาแล้ว เอ๊ไวโอลิน โอ้โหมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ skin rare skin epic อ๋อมีตัวเล็กด้วยเข้ามาใหม่เมื่อกี้ นี่มาหาเพื่อนๆแล้ว เจ้าเห็ดเมื่อกี้ใน trailer ก็มี เรามาแล้วนะ เสียงจะเป็นยังไง ตัวเล็กมากเลยอ่ะ อ่ะมา นี่ได้อยู่ใกล้กันนะฮะหัวใจขึ้น มาฟังเสียงหน่อยไวโอลิน อ่ะฮะ เป็นเพื่อนเขาใช่ไหมเมื่อกี้ ยืดตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า บอกว่าเราอยู่นี่นะ ก็เลยบินลงมาข้างล่าง เคาะเท้าตามจังหวะ รอว่าเมื่อไหร่จะเล่น ยังไม่เล่น เฮ้ย เล่นท่อนไหนเนี่ย ลืมหรือเปล่ามาไกล เคาะเท้านานแล้วนะ อ๋อนี่ ไม่ได้เป็นเมโลดี้หลัก ไม่ได้เป็นเมโลดี้หลักแล้วก็ไม่ได้เป็นลายประสานด้วยนะฮะเหมือนเป็นเมโลดี้ที่แบบมารับนะฮะมารับช่วงเป็นท่อนสร้อยอะไรประมาณนั้น มาเล่นแป๊บเดียว มีไหมตรงนี้ ไม่มี เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยมารับ ส่วนตัวอื่นก็เราได้ครบยังก่อนนี้ ตัวหลักๆน่าจะครบแล้วนะอ๋อเหลือตัวเล็กเมื่อกี้มาใหม่นี่ ใช้หกกุญแจโอ้กุญแจเราไม่มีครับมีน้อยมากยังไม่ได้ฟาร์ม อีกเกาะหนึ่งที่เขาอยู่คือ seasonal นี่ ส่งไปได้ใช่ไหม seasonal ส่งไปได้เลเวลสิบห้า แวะมาทำอาหารแป๊บหนึ่ง เก็บเงินด้วย สองล้านน่าจะพอนะ เลเวลสิบห้า เกาะแฟรี่ อ่ะฮะนี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย สวยงามขึ้น อ่ะกินไป เลเวลสิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเรียบร้อย ซื้อมาอีกตัวหนึ่งให้เขาอยู่เกาะนี้ด้วย อีกตัวหนึ่งมา อันนี้อยู่เกาะนี้ไม่ต้องไป ไปครับ teleport ไปเกาะ seasonal ไปเลย ไปแล้วนะ <laughs> เพลงนี้อีกแล้ว ยิปปี้ดี นี่ มีเคาะเท้าจังหวะตัวเองก่อนด้วย น่ารักมาก จะได้ไม่หลงจังหวะ นี่แค่นี้ใช่ไหม โอ้ มีโซโล่ด้วย อ่าหมดยัง เอ้ยมีบทบาทแฮะตัวนี้ไม่เหมือนน้องหมาเขาที่แล้วอ่ะ มาแค่แบบนิดเดียวเอง ถ้าเรา breed คือต้อง breed ยังไงนะ เป็นธาตุเดียวหมดเลยอ่ะ เป็นตัวธาตุเดียวหมดเลย เกาะนี้ผมยัง breed ไม่เป็นนะฮะใช้ gem ซื้อได้อันนี้ลดราคาอยู่ ถ้าราคาปกติคือห้าร้อย เมื่อกี้ถ้าเกิดซื้อเกาะนู้นคือต้องให้อาหารให้ครบเลเวลสิบห้านะฮะ แล้วก็ teleport มา โอเคเสร็จไปหนึ่งตัว แล้วก็ ดวงตาของเกาะ Colossal อยู่ไหนเนี่ย Structure อ๋อนี่ไง อ๋อต้องเก็บอันนี้อีกเหรอ โอ้โห นึกว่าวางแล้วได้เลย ต้องเก็บชิ้นส่วนอีกฮะ โอ้โหอีกเป็นเดือนน่ะกว่าจะได้ลืมตา โอ้โห รอกันไปทีละเกาะทีละเกาะ เนี่ยเหมือนเป็นยักษ์เยตินะฮะ ยังไม่ลืมตา มีมาใหม่สามตัวทัสกี้ปองปิงแล้วก็อินซิซอร์นะฮะสามารถอีโวเป็น rare อีดามิมี่ได้ ผมยังไม่มีสักตัวเลยเกาะนี้ มันปลุกยากอะเพราะว่ามันใช้ ใช้การ breed เยอะมากอันนี้ผมยังใช้งานไม่ได้ใช่ไหม ต้องมีห้าตัวก่อน ทัสกี้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแมมมอสนะครับเป็นช้างเป็นแมมมอส สี่สิบโน้ตเพลง อ่ะซื้อมาก่อน ถ้าเกิด เราไม่เติมเข้าไปแล้วปลุกเลย พันเจ็ด เฮ้ยก็ได้อยู่นะ พันเจ็ด ตัวเดียวเลย ผมขี้เกียจ breed อะมันเยอะมากเห็นไหมฮะ มันอ๋ออย่างละหนึ่งเหรอ แต่ว่ามันกระจายหลายเกาะ มา ตื่นขึ้นมาเลย ทัสกี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ diamond เรียบร้อย ต่อไปก็ปลุกขึ้นมา เอาละฮะตัวแรกของเกาะนี้เกาะแอมเบอร์ เอ่อ อ๋อมาตรงนี้ตกใจนึกว่าหาย อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่ร่วงลงมา ใช่อันนี้ที่ร่วงลงมา แปดสิบ diamond ครับ ข้ามเวลา มาเลยตัวแรก เออเจ้าช้างแมมมอส โอ้ เป็นเสียงเครื่องเป่าครับ ตัวแรกโอ้โหมีหลายตัวเลย อะกินหน่อยนี่ขนาดยังไม่กินนะ ตัวยังใหญ่เลย เลมอน เลมอนนายเปลี่ยนไปเยอะเลยเลมอน จากแมวกลายเป็นช้างซะแล้ว แต่ยังฟังไม่รู้เรื่องครับก่อนนี้ ตัวอื่นยังไม่มา เล็บหน้าตัดมากเลยที่เท้าเนี่ย มันยาวแบบเหมือนเป็นสกีเลย อ่ะฮะมาเป็นคอร์ดมาเป็นคอร์ดเสียงประสาน อืม แต่ยังฟังไม่รู้เรื่องครับรอตัวอื่นมาก่อน อ่ะโอเคครับอัปเดตมาใหม่นะฮะสองตัวนี้ก่อนละกันเดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวค่อยมาทำนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ